สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราเก็บคลิปสั้นๆกันหน่อย กี้ถ่ายคลิปนะคะ มันจะได้ชัด เพราะว่าถ้าถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเป็นการบังคับตัวเองว่าอย่าอย่าพูดเยอะนะคะ แล้วต้องรีบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านด้วย ก็มาดูน้ำขึ้นค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไปวัดพระรามใช่ไหมคะ ไปวัดพระรามแล้วก็ตอนขาออกมาเนี่ยผ่านสะพานวัดกษัตริย์ตากี้เห็นแล้วว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเพียงแค่คืนเดียว ทุกคนดูน้ำจำได้ไหมว่าล่าสุดที่เรามาวันที่เท่าไหร่ สิบสอง สิงหา มันตรงกับวันศาสตร์จีนใช่ป่ะ เรามาตรงนี้เนี่ยกี้ยังพาทุกคนไปยืนตรงนั้นอยู่เลย เนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้ตรงบริเวณตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นดินลงมาหน่อยนึง กี้ไปยืนตรงนั้นจำได้ไหม ทุกคนเห็นร้านอาหารริมคลองป่ะที่เป็นหมูกระทะนั่นแหละค่ะ น้ำท่วมไปแล้วนะคือแต่ไม่ได้ท่วมเยอะนะ แต่ท่วมขึ้นมาบนบนชานของเขานะคะ ทุกคน เซ็งเลยอ่ะ กี้กะว่าจะไปกินหมูกระทะร้านที่เขาอยู่พอดีเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะร้านริมคลองเนี่ย ดูดิ ไวมากค่ะทุกคน น้ำขึ้นเร็วมากอ่ะ คืนเดียวเองนะคะ ทุกคน เมื่อวาน คือจริงๆ ถ้าเมื่อวานมาดูใช่ไหม วันนี้ก็จะไม่ วันนี้ก็จะไม่มาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พอดีแบบเข้ามาซื้อพวกของสดเข้าบ้าน แล้วก็จะกลับ ทีนี้พอมาถึงปุ๊บ เราก็เอ๊ะ เมื่อวานเราไม่ได้มาดูสถานการณ์น้ำนี่หว่า แล้วเมื่อคืนเขาบอกว่าน้ำมันขึ้นเยอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอย่างกี้จะไม่มาดูอะนะคะ อย่างที่บอกอะผิดคำพูดวันละพันหนน่ะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังจะรอไปสุโขทัยเนี่ยนะคะ ทุกคน กี้อ่านหนังสือไง อ่านหนังสือเตรียมข้อมูลทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ ในแต่ละวันเนี่ย แล้วกี้จะมีเวลาว่างช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงทุกวันนะคะ ดังนั้นมันก็ไม่อยากให้เวลาสูญเสียไป ก็เลยพามาข้างนอกดีกว่านะคะ แล้วจะทำอะไรล่ะ ที่จะเป็นการทำให้มันได้ประโยชน์ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำไงคะทุกคน ได้ประโยชน์กว่าเยอะนะคะ หน้ามันจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในร่มแล้วก็แสงแดดก็ไม่มีด้วย อันนี้คือคลองเมืองค่ะทุกคนนะคะ คือคลองเมือง แต่เดิมมันคือแม่น้ำลพบุรีนะคะ ทุกคนคะ เรื่องแม่น้ำลพบุรีอ่ะ เรายังไปเบรกกันไว้ที่ตรงบริเวณวัดตองปุเลยนะคะ ยังไม่ได้ตายไปต่อเลย แต่ว่าเป็นการลักษณะว่าถ้าทำอย่างนั้นนะคะ ทุกคน มันคงจะแบบไปต่อลำบาก ตอนหลังๆกี้เลยคิดใหม่ คิดใหม่ ก็คือเวลาทำก็คือรวมไปทั้งลูปอยู่ในตอนเดียวกันไปเลย เพราะว่าถ้าเราไปมัวตามรอยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะไม่ได้ทำเรื่องอื่น คือเราเป็นคนโลภมากไงคะ อยากทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเบรกกันที่วัดตองปุใช่ไหม เดี๋ยวเวลาเราไปลพบุรีไปวังนารายณ์เนี่ย เราจะได้เห็นว่าไอ้แม่น้ำลพบุรีเนี่ยมันไปถึงตรงไหนนะคะ แต่กี้รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมีอำเภอหนึ่งในลพบุรีชื่อว่าอำเภอท่าวุ้ง เพราะว่ามีผู้ติดตามมาคอมเมนต์เอาไว้ เขาบอกว่าปัจจุบันมันก็ไม่เหลือร่องรอยแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะทุกคน มาทำเรื่องราวของอยุธยาของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราในช่วงเวลานี้นะคะ ทุกคน ความยากมันคืออยู่ที่ความเจริญอะอย่างที่กี้เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งว่า ความยากไม่ใช่เรื่องการหาข้อมูล กี้ไม่ได้กลัวเรื่องการหาข้อมูลเลยนะคะคือเราอ่านหนังสือเราเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วเป็นคนหาข้อมูลเป็นคนใฝ่รู้อยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดเดี๋ยวก็มีคนมาบอกเราด้วยความหวังดีด้วยส่วนหนึ่งบางคนอาจจะมาด่าก็ได้แต่ด่าแล้วเขาให้ข้อมูลที่มันถูกต้องกี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้ามาด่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 าแล้วไม่ให้ข้อมูลเลยเลยไม่ต้องด่าหรอกนะคะเพราะกี้จะไม่ดู <laughs> แล้วก็ไม่ฟังด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณด่าแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะหรือมีข้อมูลมาหักล้างหรือว่ามีข้อมูลมาทำให้กี้มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ติดตามกันไปนานๆชอบนะคะเพราะว่าคนเรามันไม่มีทางจะรู้ทุกอย่างนะคะกี้เคยพูดเสมอว่าทำช่องเนี้ยมันมันเหมือนกับว่ามันต้องทำทุกอย่างกันไปในเวลาเดียวกันนะคะก็เลยต้องขออภัยทุกคนด้วยว่าบางตอนอาจจะไปห้วนๆอยู่ไว้ตรงไหนอย่างพระนเรศวรเนี่ยก็ไปห้วนไว้ที่ดอนเจดีย์ <laughs> ใช่ปะเออพระเจ้าตากก็ไปห้วนไว้ที่โพสามต้นแม่น้ำลพบุรีก็ไปห้วนไว้ที่วัดตองปุอีกแกใช่ไหมแต่ทั้งหลายทั้งปวงสุดท้ายทุกอย่างมันจะไหลรวมกันมาแล้วก็มารวมกันเป็นจุดเดียวกันนะคะอย่างที่บอกว่ากี้ศึกษาแบบคล้ายๆเหมือนกลยุทธ์เขาเรียกป่าล้อมเมืองใช่ไหมคือเอาจากมุมกว้างๆเข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาใช่ไหมแล้วสุดท้ายเราจะรู้คำตอบที่เราต้องการอ่าประมาณนี้อ่ะทุกคน กะว่าจะไม่คุยนานก็เนี่ยเป็นคนที่แบบพอลงได้พูดแล้วยาวตลอดสี่นาทีผ่านไปมันก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกก็คือให้ดูน้ำเฉยๆว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะคะแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ประกาศแล้วนะคะว่าให้อยุธยาสู้ <laughs> อยุธยาสู้สู้อยุธยาสู้ตายเลยวันอย่างเงี้ยนะคะคือก็ต้องเก็บของขึ้นที่สูงไงทำอะไรได้อ่ะเก็บของขึ้นที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้เอาลงไม่ต้องลงหรอกเอาขึ้นไปเถอะส่วนคนที่ยังไม่ได้เก็บก็เก็บซะนะคะอย่างที่กี้บอกแหละนะคะว่าบางครั้งเราเตรียมความพร้อมเอาไว้ ดีกว่าปล่อยให้เสียหายแล้วมาแก้ไขทีหลังนะคะทุกคนเงินทองก็ยิ่งจะไม่ค่อยจะมีกันอยู่ใช่ไหมเศรษฐกิจเศรษฐกิจมันไม่ดี การที่ต้องซื้อของใหม่เนี่ยมันก็ต้องสิ้นเปลืองเงินทองสู้เราเก็บของที่เรามีเนี่ยเอาเอาไว้ที่สูงเหนื่อยแรงหน่อยแต่เราไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเพิ่มไงนึกภาพใช่ไหมเออทุกคนคะวันนี้มาม่าขึ้นหนึ่งบาททุกคนไปซื้อมายังเออเดี๋ยวกี้จะไปดูดิว่ามันขึ้นจริงป่ะนะคะหนึ่งบาท ย้ำกันอีกทีค่ะทุกคนตอนนี้เราจะอยู่กันที่ศาลาท่าวาสุกีหรือว่าท่าเสด็จนะคะเป็นท่าที่พระมหากษัตริย์ท่านใช้ทรงรอเรือนะคะเพื่อที่จะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีนะคะประตูทางออกตรงนี้คือประตูไตรภพชลวานอุทกนะคะออกมาจากเขตพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งสุญญาตอมรินทร์นะคะอันนี้คือวัดใหม่ชัยวิชิตบางคนจะเรียกประตูนี้ว่าประตูมงคลอุทกก็ได้หรือว่าประตูไตรภพชลวานอุทกก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นประตูที่เสด็จออกมานะคะมันจะมีทางเดินตรงนี้ค่ะทุกคนมันจะมีทางเดินตรงนี้นะคะแล้วก็มารอเรือที่บริเวณท่าเสด็จแห่งนี้ตรงนี้อีกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าท่าวาสุกรี นะคะเสร็จแล้วก็จะมีเรือเป็นเรือขบวนเล็กๆมาก่อนมารับนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนเรือกี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนตรงจุดไหนนะเสร็จแล้วก็ไปประทับ ที่เอ่อ ปราสาทนครหลวงนะคะไปพักเสวยพระกยาหารพักผ่อนอิริยาบถที่นั่นก่อนเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปที่อำเภอท่าเรือมีตำหนักอยู่ที่นั่นพักค้างแรมที่นั่นใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปนมัสการรอยพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีโดยมีขบวนช้างเผือกมารับขึ้นไปบนเขา ที่วัดพระบาทสระบุรีของเรานั่นเองนะคะอ่าโอเคค่ะทุกคนงั้นไปไปละแค่นี้แหละไม่มีอะไรนะคะแค่พามาดูสถานการณ์น้ำเฉยๆว่าน้ำมันขึ้นเยอะมากเห็นไหมคะ อันนี้คือคลองเมืองนะคะคลองเมืองทางด้านฝั่งทิศเหนือของเกาะกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะทุกคนนี่ นะเมื่อกี้ตอนแรกกะจะไปวังจันทร์เกษมสู้กับเด็กนักเรียนไม่ไหวค่ะนักเรียนเยอะมากนะคะโอ้โหต้องไปแข่งกับเขาเรื่องแบบคือเราต้องให้เด็กๆกลับบ้านไปก่อนเลยเราก็รอก่อนนะคะเพราะว่าเด็กมารอเข้าแถวเพื่อที่จะนั่งวินมอไซค์ตรงในตลาดเจ้าพรมแล้วก็ยืนรอให้เด็กหมดก่อนแล้วกี้ถึงมาเกรงใจน้องๆเขานะคะประมาณนี้อย่างที่บอกว่าตอนมาทำตอนช่วงที่เป็นโควิดหนักๆที่โรงเรียนเขาไม่ได้ออกมาเรียนกันและทุกคน work from home นะกี้แบบ around the world มากนะคะตอนนี้ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีแต่เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะเพราะเราทำเรื่องหลักๆไปหมดละตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียด ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนที่บริเวณท่าวาสุกรีของเรานะคะทางด้านฝั่งทิศเหนือของเกาะเมืองอยุธยาของเราเราเจอกันค่ะทุกคนอย่าลืมเก็บของขึ้นที่สูงนะอยุธยาสู้ๆโอเคนะคะสวัสดีค่ะ